ใครแต่งรถแล้วโดนคนที่บ้านบ่นบ้างครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพาพบเจ้านี่ครับ ตัวนี้เป็น Isuzu Mu-X นะครับ ลูกค้าทำ Step โหลดมาแล้ว ด้านหน้าก็โหลดมาแล้ว ด้านหลังโหลดมาแล้วประมาณ 2.5 ครับ คันนี้ลูกค้าบอกว่าคุณแม่ครับนั่งด้านหลัง แล้วก็คนนั่งด้านหลังบอกว่ามันโยกมันโคลนมากเลยครับ วันนี้ก็เลยให้เรานะครับมาจัดการปัญหาตรงนี้ให้ ลูกค้าเลือกติดตั้งตัว Z-Link นะครับเป็นแบบ ball joint แขนสีดำเสร็จแล้วเป็นยังไง เดี๋ยวเราพามาชมกันครับ
เอาครับมาแล้วก็เริ่มกันเลยครับสำหรับคันนี้นะครับโหลดมาแล้วสวยเลยครับ ความสวยความสูง ถือว่าดี คันนี้เลือกติดตั้งเป็นแบบเชื่อมนะครับ ตอนนี้เรากำลังที่จะสร้างหมุดเชื่อมนะครับ บริเวณเสื้อเพลานะครับสำหรับ MU-X นะครับ ด้านหลังจะมีการเจาะ1จุดบริเวณใกล้ๆกับล้อด้านขวานะครับ ก็คือจุดขายึดตัวนี้นะครับ จุดนี้เลยเพื่อไม่ให้มันขยับและเกิดเสียงครับ เมื่อเราทำหมุดเชื่อมเสร็จครับ ก็ทำฉากรับแรงแล้วก็พ่นสีกันสนิมครับ พร้อมติดตั้งตัวแขนเข้าไป แล้วก็ตัดหัวน็อตนะครับ ที่มันเกินมาเพื่อให้ไม่ให้บาดยางครับ เสร็จแล้วออกมาแบบนี้เลยครับ สวยมากครับคันนี้ลงตัวสุดๆเลย ลูกค้าเลือกเป็นติดตั้งแบบแขนกลมบอลจอยสีดำครับ เพื่อให้ดูกลมกลืน ผมเองก็เช็ครถเองทุกคันนะครับ ออกมาก็แบบนี้เลยครับ ส่วนยางอะไหล่นะครับ สามารถใส่แทนที่ของเดิมได้เลยครับ ไม่มีปัญหาใดๆ
ทดสอบนะครับตัว MU-X นะครับ วันนี้ลูกค้าติดตั้งเป็นแขนแบบ ball joint ไปนะครับ Step โหลด 2.5 นิ่งเลย เนียนมากครับ คันนี้ปัญหาลูกค้าบอกว่าคือคุณแม่นั่งข้างหลังครับ แล้วบ่นว่าหัวมันโยกครับ หัวมันคลอนตลอดเลย ก็เลยอยากมาแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับ แล้วอยากให้มันนิ่งขึ้นด้วย ก็เลยมาติด Z-Link เรานะครับ เสร็จแล้วเป็นไงเดี๋ยวพามาชมกัน
จากที่ได้ทดสอบพอสมควรนะครับ จะบอกว่ารถมันค่อนข้างนิ่งมากครับ รู้สึกว่ารถเป็นก้อนมากขึ้น ขับแล้วมันขึ้นครับ
สำหรับคันนี้นะครับ ด้านหลังนะครับ ติดตั้งเป็นตัว Z-Link ของเรานะครับ เป็นแบบสีดำ ball joint นะครับ แบบเชื่อมกับเสื้อเพลาแล้วสปริงตัวนี้นะครับ เป็น Profender Progressive เป็น Step โหลด 2.5 ก็คือตัดจากของเดิมมาแล้วนะครับ เพราะของเดิมมันโหลดได้แค่ 2 นิ้ว ชุดเบรกนะครับ 4 ล้อจัดมาใหม่หมดแล้ว ล้อนะครับ อัพมาแล้วโช้คอัพเป็น Piggyback ครับ ด้านหน้าเป็น Queen Series ตัวท่อนะครับจาก TTC ก็ถือว่าสเต็ปการแต่งพื้นฐานครบครับ วันนี้ต้องจัด Z-Link แล้วครับ
คันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ความหล่อยังคงเดิมเลยครับ เพิ่มเติมคือตัว Z-Link จาก STB ของเรานะครับ สอบถามลูกค้าไปนะครับ ลูกค้าบอกว่าอาการโคลงอาการเขย่าลดลงมากๆ แทบจะไม่รู้สึกเลยครับ ดีครับ ถูกใจมากคนนั่งแถวสองไม่บ่นแล้วครับ ใครเคยโดนบ่นอยู่มาหาเราได้เลยครับ